สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทำฟังสบาย พื้นที่ของใจที่เราจะได้พักจากความวุ่นวาย แล้วเปิดใจให้ธรรมะเข้ามาประคองหัวใจของเราไว้ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปฟังเรื่องราว ภายใต้หัวข้อที่ว่า ชีวิตที่ดีไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่มีธรรมะประคองใจก็พอ ชีวิตดีไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ความสุขไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกด้าน แค่มีธรรมะก็อาจทำให้เรารู้สึกว่าพอ ขอเชิญทุกท่านค่อยๆพักใจ แล้วรับฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 1 ความเข้าใจผิดของคำว่า ชีวิตที่ดี คนจำนวนมากใช้ทั้งชีวิตพยายามวิ่งตามชีวิตที่ดี โดยเชื่อว่ามันหมายถึง บ้านหลังใหญ่ รถคันหรู เงินในบัญชีหลักล้าน คนรักที่เข้าใจ เพื่อนร่วมงานที่ดี และสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แต่คำถามคือ มีใครบ้างที่มีครบทุกอย่างนั้น แม้คนที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ กลับกลายเป็นคนที่มีน้ำตาซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม เพราะชีวิตจริงไม่ใช่ภาพถ่าย ไม่ใช่สิ่งที่เราโพสต์ให้โลกเห็น ความจริงคือ ชีวิตที่ดีไม่ได้อยู่ที่มีครบ แต่อยู่ที่ใจเรารู้จักพอ และธรรมะคือเครื่องมือที่ช่วยพาเราให้เห็นชัดว่าพอนั้นเป็นอย่างไร ข้อที่ 2 ธรรมะ ไม่ใช่คำสอนของคนแก่ แต่คือเข็มทิศของใจ หลายคนเข้าใจว่า ธรรมะคือของคนสูงวัย หรือคนที่หมดหวังในโลก แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะคือการรู้เท่าทันใจของเราเอง คือการกลับมาเห็นคุณค่าในชีวิต โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เมื่อมีธรรมะประคองใจ เราจะรู้ว่า แม้ชีวิตจะไม่ง่าย แต่ก็ไม่ถึงกับสิ้นหวัง แม้เจอเรื่องแย่ แต่เราก็ยังยืนอยู่ได้อย่างไม่ล้มลงง่ายๆ ข้อที่ 3 ไม่มีใครไม่เคยพลาด ไม่มีใครไม่เคยทุกข์ ชีวิตของทุกคนล้วนมีรอยแผล บางคนซ่อนรอยพังไว้ใต้ความเข้มแข็ง บางคนยิ้มทั้งน้ำตา บางคนหัวเราะทั้งที่ใจเจ็บ ถ้าเราเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราจะไม่มีวันเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเอง ธรรมะสอนให้เรายอมรับความไม่สมบูรณ์ เพราะทุกความผิดพลาดคือครูที่ดีของหัวใจ และทุกความทุกข์คือแรงผลักให้เรารู้จักธรรม ข้อที่ 4 เมื่อใจไม่ยึด ชีวิตก็เบา ธรรมะไม่ใช่การท่องจำ แต่คือการฝึกใจให้วางลง เมื่อใดที่เรายึด เราจะหนัก แต่เมื่อใดที่เราวาง เราจะเบา วางความคาดหวังลง วางความกลัว วางความเปรียบเทียบ วางคำพูดคนอื่น วางอดีต วางอนาคต เมื่อวางได้ ใจจะรู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพราะความสงบในใจคือความสมบูรณ์ที่แท้จริง ข้อที่ 5 การเดินช้าแต่ใจมั่น คือชีวิตที่มั่นคง เรามักเร่งรีบจนลืมถามว่ากำลังเร่งไปเพื่ออะไร ธรรมะพาเราชะลอให้เดินช้าลงแต่ลึกซึ้งขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใส่ใจทุกย่างก้าว ไม่วิ่งไล่ตามใคร แต่เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ การมีชีวิตที่ดีไม่ใช่การแข่งกับคนอื่น แต่คือการแข่งกับกิเลสในใจของเราเอง ข้อที่ 6 ธรรมะคือแสงกลางใจในวันที่มืดที่สุด ในวันที่ทุกอย่างพัง ธรรมะจะไม่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทันที แต่มันจะทำให้ใจเราพังน้อยลง ธรรมะอาจไม่เปลี่ยนโลก แต่จะเปลี่ยนมุมมองของเรา ให้เราผ่านความมืดด้วยใจที่สว่างขึ้น เพราะบางครั้งเราต้องเจ็บเพื่อจะเข้าใจ ต้องล้มเพื่อจะถ่อมตัว ต้องหลงเพื่อจะหาธรรมะพบ ข้อที่ 7 สุขเล็กๆของคนธรรมดา คือรางวัลของใจที่มีธรรมะ บ้านไม่ต้องใหญ่ เงินไม่ต้องเยอะ แต่ใจสงบ อาหารไม่ต้องแพง เสื้อผ้าไม่ต้องหรู แต่มีความสุขกับสิ่งที่มี ธรรมะสอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อย ทำให้ใจเราหยุดดิ้น หยุดอยาก แล้วหันมารักในสิ่งที่เรามีอยู่ ข้อที่ 8 ธรรมะคือการกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง การมีธรรมะไม่ใช่แค่การสวดมนต์หรือฟังเทศน์ แต่คือการหันกลับมาดูแลใจตัวเอง ให้อภัยตัวเอง เข้าใจตัวเอง และรักตัวเองอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เมื่อเรารักตัวเองอย่างมีธรรมะ เราจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ทำให้ทุกข์ ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายใจ และไม่ปล่อยให้ความคาดหวังกลายเป็นนักโทษของชีวิต ข้อที่ 9 ชีวิตธรรมดาที่พิเศษได้ด้วยธรรมะ บางคนไม่เคยมีชื่อเสียง บางคนไม่เคยร่ำรวย แต่มีชีวิตที่เบา สงบ และลึกซึ้ง เพราะธรรมะไม่ได้วัดที่เปลือก แต่วัดที่ใจ เมื่อใจเรามีธรรมะ ชีวิตธรรมดาที่เราเป็นอยู่ ก็จะพิเศษขึ้นมาในทันที ข้อคิดปิดท้าย ชีวิตที่ดีไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่มีธรรมะประคองใจก็พอ ในวันที่เหนื่อย ในวันที่ใจไม่ไหว ในวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจ อย่าลืมว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องดีพร้อม ไม่ต้องมีพร้อม แต่ถ้าเรามีธรรมะ เราจะอยู่ได้อย่างมั่นคง แม้โลกจะไม่มั่นคง ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่เพียบพร้อม แต่คือชีวิตที่ใจสงบ และใจสงบได้ด้วยธรรมะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ หากเนื้อหานี้ช่วยให้ใจของท่านสงบลงได้บ้าง ขอเชิญกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันธรรมะนี้ไปยังคนที่ท่านรัก ช่องธรรมฟังสบาย ขอเป็นเพื่อนทางใจของท่านเสมอค่ะ ขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่สงบ เย็น และเบาสบายในทุกวันนะคะ